ก็โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนปรับ ดี พี ไอ ครับสำหรับแพทใหม่นะยิงยังไงให้โดนหัวนะครับ ผมก็ว่าแบบแบบยังไงอะผมก็ไม่ได้แบบยิงหัวคมทุกเม็ดขนาดนั้นนะครับโอเคก็จะมาสอนปรับนะ ให้เรากดไปที่ระบบครับผม แล้วก็กดที่โหมดผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ กดไปเลยนะครับ อ่าคู่คนเลื่อนมานะครับ มันก็จะมี อ่า ตรงการเคลื่อนไหวคู่คนปรับเป็น ศูนย์จุดห้า ครับผม มันจะทำให้เราลากหัวง่ายขึ้นครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ความกว้างก็ อ่า แปดร้อยแปดสิบเก้า นะครับทุกคน โอเค แปดร้อยแปดสิบเก้า ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จอก็เล็กๆนะครับ แล้วก็ อ่า ปรับจอนะครับ สำหรับใครที่จอ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็ปรับจอตรงนี้นะครับ ปรับจอมันจะลื่นขึ้นนะครับ สำหรับบางมือถือนะครับ สำหรับ อ่า จอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็เข้าเกมนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามานะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไป อ่า ลาก ลากหัวนะครับ ว่าจะโดนไหมนะครับ มันจะช่วยได้นะครับ สำหรับใครที่เครื่องไหวนะครับ มาปรับตรงนี้นะครับ ปรับกราฟิกนะครับ ตาม ตามเครื่องนะครับ เดี๋ยว อ่า เน็ตนะครับ โอเค ปรับตามเครื่องนะครับ กราฟิกผมจะปรับเป็น อ่า สูงสุดนะครับ เพราะว่าแล้วแต่เครื่องใครว่าจะรองรับไหวไหม สเปคใครจะรองรับไหวไหมนะครับ ก็กดไปที่ อ่า อ่า โซนฟรีสไตล์นะครับ เราจะไปทดสอบกันว่า เอ่อ แล้วก็ตั้งค่าในเกมนะครับทุกคน ตั้งค่าในเกม เอ่อ ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น ก็ เอ้ย ปรับเป็น เก้าสิบห้า ผม โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ โอเค จะมายิงหัวกันดูนะ ว่าจะโดนไหม เราจะมาลากหัวเฉยๆนะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ใช้สติไปด้วย โอ้ จอผมมัน มันมันมืออะ เพราะเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ เห็นไหม เข้าหัวเลยนะ เฮ้ย เวอร์ เฮ้ย ดูดิทุกคน แค่ลากเป็นตัวจีติดหัวเลยดูดิ เฮ้ย เวอร์ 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 เฮ้ย เวอร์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  ถือว่าเวอร์อยู่นะทุกคนเนาะ นี่นะครับสำหรับการตั้งค่านะยิงหัวนะ โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ขึ้นลงก็ติดหัวทุกคน อันนี้ผมกัดอันนี้ผมกดอ่ายิงขึ้นไปเลยนะ เวอร์เกินทุกคน เดี๋ยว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 ผมขอแคปรูปปกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องแคปรูปปกผมต้องเอามือถือกด โอเคกดแคปแล้วโอเค ก็จะไปยิงอ่าในโซนฟรีสไตล์กันเลยครับ หน้าจอมันไม่มันมาทุกคน เพราะเพิ่งกินข้าวเสร็จหน้าจอมันหันอืดๆหน่อยนิดนึง โอ้หน้าจอหันอืดว่ะ ก็คือที่ยิงมันลื่นอยู่นะครับผมแต่ว่า ผมเพิ่งกินข้าวไงหน้าจอมันเลย มัน มันมันมันไม่มันอะ <laughs> ทุกคนผมก็ยิงหัวไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่า แต่ว่าผมยังไงอะเนี่ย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 เวลาหันหน้าจอมามันไม่ค่อยตรงอะเห็นไหม เราต้องลากเป็นตัว A ตัว L นะครับผม อุ้ยแตกนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่อยากใช้นะครับก็ไปลองใช้กันได้นะครับทุกคน เพราะพี่ไม่ค่อยฝึกดูดิอ่าเวลามันหันจอมามันยิงไม่ค่อยโดนปุ๊บนะมันไปที่อื่นอ่ะ พี่ยัง อ่าในการหันจอพี่ยังหันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ หน้าจอมันอืดเว้ยกินข้าวเนี่ยหน้าจอมันอ่า ข้าวมันติดมือ <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่อยาก ลองไปใช้นะครับก็ไปใช้กันได้ครับทุกคน ปรับตามพี่นะครับก็เข้าหัว ง่ายๆครับผมมาฝึกตรงนี้ เห็นไหมทุกคนดูเป้ายิงเห็นไหมมันจะอยู่ระดับหัวเว้ย ลากค่อยๆนะครับนี่ไงอ๋อมันอ๋อมันต้องลากแรง ลากค่อยๆก็เข้าหัว เวอร์เกินเวอร์เวอร์เวอร์ เวอร์ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาหันหน้าจออย่างเงี้ยปุ๊บนั่นน่ะเห็นไหม มันมันไม่ตรง เห็นไหม โอ้โห ทุกคนลองไปใช้ดูนะครับ